กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย พ้อกันเช่นเคยกับช่อง Phongneng Channel มื้อนี้วันศุกร์ที่ 6 ธันวาคม 2567 บอร์ด ธ.ก.ส. ทำงานอย่างรวดเร็วพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 6 ธันวาคม อนุมัติเร่งจ่ายเงินซ่อยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา ตั้งแต่มื้อนี้จนถึงวันที่ 30 กันยา 2568 พี่น้อง พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ทางธนาคาร ธ.ก.ส. หลังจากที่รอคอยเงินซ่อยเหลือไร่ละ 1,000 บาท รอคอยมานานพี่น้อง มื้อนี้กะเป็นที่ชัดเจนแล้วพี่น้อง บอร์ด ธ.ก.ส. เริ่ม ณ วันนี้ วันที่ 6 ธันวาคม 2567 จนถึงวันที่ 30 กันยา 2568 พี่น้อง เพิ่นก็จะเริ่มทยอยจ่ายไร่ละ 1,000 บาท ครัวเรือนละบ่เกิน 10 ไร่ หรือครัวเรือนละบ่เกิน 10,000 บาทพี่น้อง ก็จะทยอยจ่ายรายจังหวัด กะพี่น้องเกษตรกรที่ลงทะเบียนเพาะปลูกกับกรมส่งเสริมการเกษตร กะสามารถตรวจสอบสิทธิ์เจ้าของพี่น้อง ทางแอป ธ.ก.ส. หรือสอบถามไปทางธนาคาร ธ.ก.ส. ได้พี่น้อง ทุกสาขาทั่วประเทศพี่น้อง กะยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเฮาเนาะพี่น้อง ได้ 10 ไร่ ครัวเรือนละ 10,000 บาทพี่น้อง กะยังดีกว่าบ่ได้พี่น้อง สำหรับพ่อน้อยว่าไร่ละ 1,000 บาท กะยังดีกว่าปุ๋ยคนละครึ่ง พี่น้องเอฟซีว่าจั่งใด คอมเมนต์มาได้พี่น้อง กะถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเฮาพี่น้อง กะถือว่าไร่ละ 1,000 บาท บ่เกิน 10 ไร่ กะยังดีพี่น้อง ซ่อยลดต้นทุนของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเฮา ถึงจะบ่หลายแต่กะยังได้ซ่อยลดต้นทุนเป็นบางส่วน สำหรับคลิปนี้พ่อน้อยก็มีข้อมูลข่าวสารเรื่องการโอนจ่ายไร่ละ 1,000 บาทพี่น้อง เพิ่นกะโอนจ่าย ณ วันนี้จนถึง 30 กันยา 2568 พี่น้องเกษตรกรกะตรวจสิทธิ์ทางแอป ธ.ก.ส. หรือสอบถามไปทางธนาคาร ธ.ก.ส. ทุกสาขา สำหรับคลิปนี้พ่อน้อยต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย